ก็กำลังแต่งตัวนะครับ จะไปออกกำลังกายนะครับ
โอ้ยมาตายไปเลยเว้ย
ดีนะ
กองนะกองนะ
กำลังใส่รองเท้าครับ
ดูดู เฮ้ยจัง ไอ้มันจะ ที่ทายบ้านหูนะ
ครับผมก็ถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะออกกำลังกายกันนะครับในวันนี้ เหมือนเดิมครับ
เอาไปได้ เขาว่าคอยเรียกแต่ดูเขาว่าแม่นี่บ่ใหญ่
เหลือแต่หัวแล้วครับนี่ เหลือแต่หัวครับ โอเคครับผม ไปวิ่งกัน ครับผมวันนี้ก็มาออกกำลังกายนะครับ ที่สนามวิทยาลัยนะครับ
บอกไหมถึงแล้ว หกสิบห้าโลแล้ว
ไปเนี่ยเบิ่งบรรยากาศครับ ลมแรงเย็นนี้ครับวันนี้ นี่
ปวดมันตัดกูอยู่เลยปวด
<laughs> ทีมงานครับ ทีมงานขาวคือเก่า จัดไปจังหวะนี้ครับ มีสนามบาสอะไรเต็มหมดเลยครับ
มึงเตรียมกันเติมขาด
แลนทาสองคนแลนทาสองคน
ตัวเรียนเส้นที
ตัวแรกเจนที
ตัวเรียนเส้นทีกันหาว
นี่วันนี้เรามาเผาปูกันนะครับ จินเทียนหมอมันเผาปูวันนี้ กันหาว โอเคครับผม ไปวิ่งกัน วันนี้มาวิ่งครับ นี่อีกสิบกว่ารอบนะครับ นี่ก็มาวิ่งนะครับ
ออกมาหลายรอบ
ไปวิ่ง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 
มองคนเข้าไปผู้สาว
ครับผมวันนี้ก็มา ฟิต ขี้โก้ครับขี้โก้ตรงเก่งตัวไว้
มันต้องยังกี่วัน
ขึ้นมาเออค่อยๆลง เออ นะถ้าดึงขึ้น เดี๋ยวเอาได้เตี้ยล่ะ
เออ
เอาได้
ฮะ
ดีอยู่
จัง
บรรยากาศร่มเย็นๆครับวันนี้
มันแก่เสียว่ากูแห้งวะ มึงคนน่ะ เออเจ้ากันเลย
ครับผมวันนี้ก็มาเล่น บาสนะครับ ดูบรรยากาศครับ โอเคครับผม มาเล่นบาสกัน ครับผมก็ถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะออกกำลังกายกันนะครับในวันนี้ เหมือนเดิมครับ
เอาไปได้โอ้ย
เขาว่าข้อยเลียแต่ดูเขาว่าแม่นอยู่บ่เหี้ย
เหลือแต่หัวแล้วครับนี่ เหลือแต่หัวครับ โอเคครับผมไปวิ่งกัน สวัสดีครับวันนี้ก็ไป
ปากเขาคือมันเนี่ยมันก็ดี
ออกกำลังกายเช่นเดิมนะครับ อันนี้คือเด็กตะนะครับ
แดด แดดแยงตาแฮง ไว้
ออกกำลังกายครับผมโอเคสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับผม ประมาณหกโมงหกโมงครึ่งนะครับ ออกกำลังกายคนเดียวครับ ตัวแรงเชิญผี บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ หลังจากออกกำลังกายเสร็จนะครับ เดินรีแลกซ์สักแป๊บนะครับก็จะไปกินข้าว บรรยากาศครับ โอเคครับ ครับวันนี้ก็ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะครับ ประมาณหนึ่งทุ่มของที่จีนนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับการออกกำลังกายวันนี้
ฮะ
วันนี้วิ่งกี่รอบครับ
สอง
วันนี้คนละสองรอบนะครับสามรอบครับวันนี้จัดไปสามรอบเลย
เบิ่งผู้สาวซื่อบ่ได้มาเรียน
กำลังจะเดินทางไปกินเขาแล้วครับวันนี้ ตอนนี้ก็อยู่ประเทศจีน
มาเบิ่งผู้สาวซื่อติล่ะ บ่ได้มาเรียนเดะ
นี่อยู่ประเทศจีนนะครับนี่คือสนาม โคตรแบบดีนะครับสนามบินได โอเคครับผม
มาเบิ่ง
สองข้อว่า
มาเบิ่งนะครับ
เมียนคน
สองข้อครับ
ตายประทันตายประทัน ตายประทัน
สองข้อครับเพิ่นว่า
โอ้ตายประทันไป
ได้ผู้สาวจีนมามันสิเฮ็ดการบ้านให้บ่ตกขาดครับว่า
โอเคครับผม
เรื่องนี้ป่วยๆว่าซั่นจัดให้ตลอด
สวัสดีครับ ไอลีกิ้งรุ่น วันนี้ทีมงานไป ออกกำลังกายนะครับ ไปตรวจเรียนเส้นทีวันนี้ หลังจากห่างหาย ห่างหายการออกกำลังกายมา สองอาทิตย์ได้ครับวันนี้
สูงรุดเอวล่ะ
จอยแล้วครับวันนี้โอเค
คนซัวได้บ่นะ
อันนี้สายาไอลีอยู่หัวออกนะครับอันนี้
เงืดลาย
บรรยากาศครับ
ก็เราเป็นดาราซักจู
ดาราสังโจครับ
ดาราซักจู
นี่ดาราสังโจนะครับไอสายาอยู่หัวออก
จริงมีแต่